ฮัลโหลยินดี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 ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tractor BOYz นะครับวันนี้ Tractor BOYz ก็มาขอนำเสนอสาระดีๆความรู้ดีๆเกี่ยวกับวงการของรถ Tractor นะฮะ รอบนี้นะฮะพอดีว่ามันเกิดปัญหานิดนึงเรื่องที่มันแบบจุกจิกเล็กๆน้อยๆแค่นิดเดียวฮะแค่นิดเดียวทำให้ มันเกิดผลกระทบกับรถทำให้รถมัน สะอึกสะดุดหรืออะไรก็แล้วแต่ รถเกิดการเสียหายหรือรถเกิดการสตาร์ทไม่ติดรถเกิดการกินน้ำมันแบบไม่เต็มที่หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็รอบนี้ เป็นการมาบอกถึงว่า ท่อยางสายยางสายต่างๆนานาเนี่ยสายน้ำมันเนี่ย มันมีแบบไหนอะไรยังไงบ้างใช้ถูกประเภทผิดประเภทยังไงเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาให้ดูกันตัวอย่างของการใช้สายน้ำมันแบบผิดประเภทนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเรามาชมกันดีกว่า คันนี้นะครับคือ จอห์น เดียร์ 2850 บอกเลยคันนี้สภาพดีมาก สภาพภายนอกดีมากครับเนี่ยของเดิมยังเดิมเดิมสติกเกอร์ยังเดิมยังอยู่เลย นะ ปัญหาของคันนี้ก็คือใช้สายน้ำมันผิดประเภทนะฮะนั่นก็คือเขาใช้สายน้ำมันโซล่าโดยที่ ใช้สายนี้ สายส่งแก๊ส สายแก๊สนั่นเองนะฮะเนี่ยเดี๋ยวดูสายแก๊สมันจะเป็นลายๆเห็นไหมเป็นเส้นๆลายๆเนี่ยเขามาใช้ในการ ใส่น้ำมันเนี่ยเดินท่อน้ำมันของโซล่านั่นเองมันเลยทำให้ สายมันกรอบนะครับพอกรอบปุ๊บมันก็เกิดการแตกอากาศมันก็เลยเข้าไป ในสายตัวเนี้ยมันสามารถทำให้ อากาศเข้าไปในสายแล้วมันก็มีอากาศอยู่ในข้างในไงรถก็เกิดการสะอึกหรือกระตุกหรือการกินน้ำมันที่มันแบบขาดช่วงขาดตอนนั่นเอง นะ มันก็เลยเป็นเหตุสาเหตุให้ว่า จะใช้สายน้ำมันหรือสายแป๊บอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอยากจะให้ใช้สายให้มันถูกประเภทนั่นเองสายน้ำมันนะครับมันมีอยู่หลายแบบ สายน้ำมันมันมีอยู่หลายแบบเนี่ยผมหยิบมาพอดี สายมันมีอยู่หลายแบบเนี่ยแบบแรกนั่นก็คือสายน้ำ น้ำเปล่าเนี่ยน้ำเฉยๆเนี่ยสายน้ำมันก็จะเป็นตรงนี้แต่นี่ก็เอามาดูดน้ำมันเฉยๆนะครับสายมันก็เลยกรอบ เนี่ย เอามาดูดน้ำมันเฉยๆสายกรอบแล้วตัวนี้กรอบแล้วเนี่ยแข็งโป๊กเลยเนี่ย เอาค้อนทุบก็น่าจะแตกนะฮะนี่คือสายน้ำเปล่าน้ำเฉยๆ H2O ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็คือสายน้ำมันโซล่านะครับสายน้ำมันดีเซลนั่นเองจะเป็นอีกประเภทหนึ่งที่เป็นแบบขนาดเล็ก นะฮะ เนี่ย อันนี้ใช้กับโซล่าได้แบบนี้แล้วก็อีกแบบหนึ่งเป็นสายโซล่าเช่นเดียวกันที่ผมจะใส่เปลี่ยนกับคันนี้ ก็คือสายโซล่าแบบหนานะฮะอย่างหนาอย่างดีเลยตัวนี้ ก็มีค่าของมันอยู่อะ เนี่ยอะไรอะ 9.5 มม. นั่นแหละช่างมันเถอะแต่ตัวนี้ผมจะใช้ตัวนี้เพราะมันหนามันทนกว่าแล้วก็เวลาเกี่ยวอะไรมันก็ขาดยากกว่านั่นเองก็เอามาใส่แทนไอ้สาย เอามาใส่แทนสายเนี้ย <laughs> สายแก๊สเนี่ย มันกรอบมันแข็งเนี่ยงอก็ไม่ได้เนี่ย เพราะมันแข็งแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นสายน้ำมันนะฮะสาย แล้วทีนี้ น้ำมันเนี่ย ไอ้นี้สายมันก็มีอยู่หลายประเภทใช่ไหมอีกอันนึงก็คือสายน้ำมันไฮดรอลิก อันนี้คือสายน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ สายน้ำมันไฮดรอลิกเนี่ยมันก็มีหลายประเภทอีกเช่นเดียวกันมีแบบอย่างหนากี่ชั้นกี่ผ้าใบก็ว่าไป เนี่ย อันนี้ก็ 9.5 มม. เหมือนกันค่าความทนค่าความดันได้แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งราคามันก็ขึ้นอยู่กับ นั่นแหละความคงทนความหนาความ พรีเมียมความมียี่ห้อของเขาก็ขึ้นอยู่กับผู้ใช้งานเลือกใช้กัน มีให้เลือกหลากหลายราคานะครับ อย่างสายไฮดรอลิกเนี่ยมันมีทั้งอัด 8 อัด 6ไอ้หมายถึงตรงนี้ครับเนี่ย หมายถึงตรงนี้ มันจะมีหลายแบบเนี่ยไอ้ครีบเนี่ยมันจะมีอันนี้น่าจะ8นะ มี8คีบมี6คีบ ซึ่งอันนั้นก็เป็นศัพท์ของช่างไฮดรอลิกเข้าไป แต่ผมเวลาผมดูสาย ของไฮดรอลิกผมก็จะดูตรงนี้อยากให้แบบว่ามีครีบตัวนี้เยอะๆหน่อยเพราะครีบตัวนี้เยอะมัน ก็จะล็อกอยู่มันไม่ค่อยคลายอ่ะ แล้ว มันก็จะมีกี่ชั้นอีกทีนี้ อันนี้เป็นสายแท้นะครับสายแท้ของ 5090E ค่า PSI มันก็จะอยู่ที่ 3,250 นะฮะอันนี้ค่อนข้างทนขนาด3 หุน นะฮะ3 หุน เนี่ย ก็มีหลายแบบเดี๋ยวผมไปหยิบสายงานไทยมาให้ดู มาทีนี้ก็เป็นสายงานไทยนะครับงานไทยก็จะเป็นแบบนี้มีขนาด5 หุน6 หุน4 หุนก็ว่ากันไป ก็มีขนาดแบบ4 หุน5 หุน6 หุนประมาณนี้ครับของพวกงานไทย อันนี้5 หุนกับ4 หุนนะครับ ก็แรงดันอยู่ที่ 2,610 นะฮะ PSI ที่ 180 บาร์หรือ 180 บาร์เนี่ย มีค่าแรงดันของมันอยู่นี่5 หุน นี่ เห็นนะ ก็จะมีบอกอยู่นะครับนะ อันนี้ก็เป็นแบบอัดกี่คีบอ่ะอันนี้ก็8เหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นแบบ3ชั้น เนี่ย1เห็นนะเนี่ยไฟช็อต เนี่ยเห็นไหม8 คีบแล้วก็มีตรงนี้ชั้นอีกล็อก1 2 3ตัวนี้มันจะเป็นอัดแบบยาว อันนี้อัดยาว นี่อัดเป็นเนี่ยเป็นล็อต1 2 3แต่ว่า8เหมือนกัน ถัดจากสายไฮดรอลิกหรือสายน้ำมัน อันอื่นที่เราได้กล่าวมาแล้วนะฮะ จากพวกนั้นน่ะมันก็มีอีกอันหนึ่งที่มันทนเหมือนกันนั่นก็คือเป็นแบบแป๊บเหล็กนะเนี่ย ใช้แป๊บเหล็กกันถ้าแบบว่าเดินระยะทางแบบ ยาวๆเขาก็จะเดินเป็นแป๊บเหล็กให้มันแบบว่า ขนานไปกับตัวรถหรือสวยงามไปกับตัวรถนะครับ อย่างพวกนี้แป๊บเหล็กนะฮะแป๊บเหล็กมันก็มีความทนแต่มันมีข้อจำกัดคือมันดัดไม่ได้มันจะไปในสภาพไหนก็ไปสภาพนั้น ถ้าโดนงอก็งอเลยอะไรเงี้ยแต่ดัดกลับมาอาจจะขาดก็ได้แป๊บเหล็กเนี่ย ประโยชน์ของมันคือถ้าทำเยอะๆมันก็ถูกนะราคามันก็จะถูกแล้วก็ save ค่าใช้จ่ายได้เยอะ เวลารั่ว เราก็สามารถเชื่อมได้ปะได้เปลี่ยนแต่หัวได้มันเปลี่ยนได้มันเปลี่ยนแต่ข้อตัวเนี้ย ก็เปลี่ยนได้ แต่ถ้ามาเป็นแป๊บยางทีนี้แป๊บยางถ้าขาดรั่วเลยต้องเปลี่ยนหมดเลย ขั้วมันก็ใช้ไม่ได้ดังนั้นแป๊บเหล็กข้อดีของมันคือซ่อมได้แป๊บยาง ผมว่ามูลค่าของแป๊บยางเนี่ย แป๊บพลาสติกเนี่ยมันน่าจะสูงกว่านะ มันน่าจะสูงกว่าต้นทุนน่าจะสูงกว่าแล้วก็ แต่ข้อดีของมันคือมันงอได้ฟรีมันฟรีสไตล์มันจะงอไปซ้ายไปขวาก็ได้แต่มันเวลาติดรถมันไม่สวยงามเหมือนแป๊บเหล็กอ่ะอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะดังนั้นก็ มันอยู่ที่ช่วงจังหวะและมุมมอง แป๊บเหล็ก ยึดอยู่กับที่ ไม่สามารถดัดได้แต่ซ่อมได้แป๊บยาง อิสระฟรีแต่ยังไงต้องมี2ส่วนนี้เพราะว่าแป๊บไฮดรอลิกแป๊บไม่มีด้านหน้ามันต้องมี2ส่วนทั้งตัวยางแล้วก็ตัวเหล็ก นั่นเองเพราะว่ามันจะมีช่วงจังหวะไฮดรอลิกมันต้องยืดหดไงมันต้องเป็นยางไงใช่ปะ <laughs> อันนี้ความคิดส่วนตัวอ่ะ ก็จบคลิปดีกว่า ข้อสำคัญที่สุดคือการใช้แป๊บให้ถูกประเภท ถ้าเอาแป๊บ น้ำมันไปแทนแป๊บไฮดรอลิกมันก็ทนแรงดันไม่ได้ดังนั้นใช้ไม่ได้ ถ้าเอา แป๊บแก๊สมาใส่น้ำมันแป๊บแก๊สมันไม่ทนโซล่ามันจะแข็ง มันจะกรอบมันต้องเลือกสายให้ถูกประเภทนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Tractor BOYz แล้วก็เพจ Tractor BOYz ด้วยแล้วก็บริษัทไทไทแทรกเตอร์ตัวแทนจำหน่ายรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นั่นเองนะครับเดี๋ยวคันนี้นะครับก็จะซ่อมให้มันโอเคแหละเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันว่ารถรุ่นนี้ผลิตเนี่ยดีมากเลย เครื่องตัวนี้เครื่องฝรั่งเศสนะครับเครื่องฝรั่งเศสแต่ตัวรถผลิตที่เมนไฮเยอรมนี ดีมากผมบอกเลยดูดิเนี่ยสีเดิมนะ สีเดิมยังแบบว่ายังดีอยู่เลยอะสติ๊กเกอร์เดิมสีเดิมสียังสดอะ ผมว่านี่สีนี่คือสภาพดีมากนะ ยังไงก็รอติดตามด้วยละกันเดี๋ยวลงขายเร็วๆนี้แหละนะไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้ะ